วันนี้จะไปขุดต้นเฟื่องฟ้าที่อยู่ด้านหน้า ลองขุดดูต้นแรกไปแล้วนะคะ ไม่รู้ว่ารากขนาดนั้นจะ ปลูกติดอีกไหม ตอนนี้ค่อนข้างใหญ่นะคะ ใหญ่กว่าเมื่อกี้ ลุงก็ขุดไม่ถูกจิ้มไม่ถูกทางค่ะ แกไม่ชินกับต้นเฟื่องฟ้านะคะ แกไม่รู้ว่าลักษณะของ เฟื่องฟ้าที่ต้นใหญ่กอใหญ่แล้วเนี่ยมันไปยังไงมายังไง รถมันเล็กอะนะคะทุกคนดูสิ เหมือนรถของเล่นเลย เอามาเพื่อขุดดินแทนจอบแทนเสียม Yes, like this is good. แบบนี้แบบนี้อ้าย แล้วจะเทลงทำไมอ่ะ ไส้เดือนค่ะทุกคนไส้เดือนไส้เดือน จะเอาน้องไปตรงโน้นแต่ว่า กลัวน้องไม่ปลอดภัยค่ะ เมื่อกี้มีจิ้งเหลน จิ้งเหลนตัวเล็กนะคะ มาทำท่าจะกินจะกิน <laughs> แล้วก็มีมดดำด้วยค่ะ มดดำมาทำท่าจะกินจะกัดน้อง เดี๋ยวต้องรีบช่วยนะคะ ต้องรีบช่วยเอามาใส่ ตรงนี้ จะได้ปลอดภัย ตอนนี้อากาศร้อนมากค่ะทุกคน ลุงก็พยายามที่จะงัดกอนี้ขึ้นนะคะ ตอนนี้ขึ้นละ ขึ้นแล้วค่ะ ใช้เวลางัดเป็น10 นาทีเลยนะคะ เพราะว่าพยายามที่จะไม่ให้รากมันเสียหายนะคะ จะได้เอาไปให้โบสถ์ อีกหมู่บ้านหนึ่งเขาปลูกนะคะ ถือไปกิ่งเดียว ทำไมถือไปแค่กิ่งเดียว Just one hole, only one.
Yeah, well, I've got to be careful
อันนี้ ยาวมาก
slicing fingers on the thorns.
หวังว่าจะติดให้นะคะ You see big worm. Yeah, big worm, help him.
Oh, big worm.
Help him ก่อน <laughs> No, careful, it will tear.
Yes, I know.
นี่ค่ะ นี่ค่ะ Don't break too much.
No, he's stronger than I am.
ดึงแรงไม่ได้ก็กลัวขาดนะคะ กลัวน้องขาด
Yeah, he wants to go in there, so there we go.
<laughs>
Oh, yeah, Matt.
ไหนดูซิโอ้ ลุงชอบมาก ไหนดูสิคะ ไหนดูสิโอ้โห
Yeah. That's a big worm.
<laughs> มีที่ UK ไหม
Yes. Oh, yeah, we have them like this. Lumbricus terrestris.
Is big like this or not?
Yes. Yeah.
ตัวใหญ่ๆ
Lumbricus terrestris.
อะไรนะ โอ๊ยเสียงรถ
Called Lumbricus terrestris.
โอ๊ย พูดภาษาอะไรเนี่ย ไม่รู้เรื่อง
Yeah, that's the scientific name for it, the earthworm.
<laughs>
Okay.
ชื่อภาษาทางวิทยาศาสตร์เอาปล่อยลง inside ลุง
You go back in.
ลุง put inside
Hmm?
inside the big hole.
Yeah, he'll go down. He'll find his own way down, don't worry.
He so slow, he so slow. <laughs> ดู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 ไซส์ให้ลุงโชว์ก่อน เดี๋ยวจะปล่อยลงนะคะ ตัว ใหญ่ตัวยาวมาก
Yeah, Matt.
ขออภัยสำหรับคนที่กลัวนะคะ ขออภัยสำหรับใครที่กลัวแล้วก็ขยะแขยงสำหรับเราเราชินนะคะ เราโตมากับไส้เดือนทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ เราไม่เป็นไร <laughs> ลุงก็ไม่กลัวค่ะ ลุงเป็นสัตวแพทย์นะคะ
Pop him back in the hole anyway.
วางไว้ที่ก้นหลุมเลยค่ะลุง Where safer for him. Yeah,
Pop him down.
so slow.
He'll go in his own time.
Yeah, okay. Need to put soil back. <laughs> ลุงกลับมาช่วย อ่ะช่วย help อ้าวไปแล้ว เราจะขุดจนตลอดสุดตลอดแนวตรงโน้นนะคะ ตรงท่อนะคะ อากาศตอนนี้ 32 33 องศานะคะ ร้อนมากทุกคนถึงจะบ่าย 3 โมงแล้วก็ยังร้อนมากอยู่นะคะ แต่ว่าลุงอ่ะแกสู้ไหว แต่ว่าเราด้วยมีโรคประจำตัวนะคะ พอถูกแดดร้อนๆ โอ้ยใจจะขาด เดี๋ยวหลังจากเสร็จแล้วเราก็จะเอาต้นเฟื่องฟ้าที่ขุดขึ้นมา เอาไปให้ทางโบสถ์นะคะ โบสถ์ที่คุณพ่อหรือว่าพระสงฆ์ที่แกเข้ามาขอซื้อในช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมานะคะ คุณพ่อชอบมากเพราะว่ามันเป็นพุ่มสวยมากนะคะ แต่ว่าเราบอกว่าตอนนี้ยังขุดไม่ได้ เพราะว่ามันยังร้อนอยู่ ถ้าช่วงหน้าฝนจะขุดให้นะคะ เพราะถ้าคุณพ่อเอาไปปลูกในช่วงหน้าร้อนโอ้ยไม่เหลือแน่ๆค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ยังทันฤดูฝนอยู่นะคะ ให้ท่านเอาไปปลูกก็น่าจะยังทัน โอเคค่ะทุกคน เหนื่อยมากตอนนี้คือไม่ใช่เหนื่อยอะไรเหนื่อยแดดร้อนนะคะ เอาไว้คลิปหน้ามาพบกันใหม่นะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ บาย